สวัสดีค่ะ เช้านี้จะทำน้ำพริกกะปินะคะ พอดีเราก็ปรุงเครื่องแล้ว มีพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมคั่ว เราต้องการให้มันสุกนะคะ ให้มันหอมค่ะ ปรุงน้ำตาลปรุง ผงนัวไปเรียบร้อยค่ะ ได้ตำง่ายค่ะ นี่มันจะตำง่ายค่ะ มันไม่กระเด็นกระดอนนะคะ อันนี้เราคั่วสุกแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเร่งรีบหน่อยก็ พริกกระเทียมไม่ต้องคั่วตำได้เลยค่ะตำกระเทียมอย่างเดียว แล้วก็ใส่กะปิพริกเข้าไป ปรุงรส ก็อร่อยแล้ว มีมะเขือพวงก็ใส่นิดหน่อย อันนี้กะปิของเรานะคะกะปิอย่างดีเลยจ้ะกะปิอย่างดีเลยจ้ะ มาจากระยองนั่นแหละ ไปเที่ยวที่ไหนก็เจอก็ซื้อมาไว้ค่ะ กะปิเราก็เอาไปปิ้งบนเตาบนกระทะให้มันสุกค่ะ ให้มันหอมนะคะ หอมอร่อยแล้ว ตามด้วยน้ำร้อนนิดนึง ใส่มะนาวก่อน อันนี้เราอุ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้ต้องไปเก็บมะนาวก่อนอันนี้มะกรูดนะคะผสมนิดนึง กลัวมันขม จ้าเราก็บีบมะนาวเข้าไปจ้ามะนาวเก็บจากต้นสดๆเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวมากนะคะประมาณนี้ก็โอเคแล้ว ใส่น้ำร้อนไปหน่อย ชิมรสดูค่ะ เผ็ดพอดีไม่เปรี้ยวมากด้วย ไม่เผ็ดมาก ใส่มะนาวนิดนึง นี่จ้ามะนาวสดๆหรือมะนาวไร้เม็ดค่ะ ไม่ค่อยหอมนะคะมะนาวพวกนี้ มีอยู่2ต้นค่ะอีกต้นหนึ่งก็ เป็นมะนาวยักษ์ ผิวขรุขระเหมือนมะกรูดนะคะ ยามไม่มีกินก็ได้มะนาวพวกนี้แหละกินค่ะ มะนาวแป้นก็เพิ่งออกลูกอีก ไม่มีน้ำ อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูมะเขือพวงที่ต้นมีไหมจะเอามาใส่นิด นี่จ้า มะเขือพวงค่ะไปเก็บจากต้นสดๆเราทุบเรียบร้อยแล้วค่ะใส่ไปเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ กินกับน้ำพริก กินกับผักสด กินกับผักสดนะคะผักถั่วผัก มะเขือ เป็นเมนูง่ายๆค่ะเมนูนี้ง่ายมาก กะปิดีๆอร่อยนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ นี่จ้า มีทั้งผักมะเขือ ผักถั่วฝักยาว มีทั้งผักมะเขือต้ม นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมกินได้เลยเช้านี้ค่ะ พร้อมกินได้เลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ น้ำพริกกะปิค่ะ ถั่วฝักยาว มะเขือสดๆ มะเขือต้มก็มีนะคะ เรามีน้ำพริกปลาทูด้วย เราก็ทำต้มไว้ค่ะ กินเช้ายันเย็นนะคะ อาหารน้ำพริกกะปิเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่ง กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ จากนารีค่ะ สวัสดีค่ะ